คิดถึงโซ่ รักโซ่ ได้คาหนังคาเขา
อะไรนะ
คาหนังคาเขาเลย
จับไม่ได้นะอย่าจับได้นะ
<laughs>
รู้หมดแต่มันจับไม่ได้ได้ยินปะ
ว่าไง
แล้วทำไมอยู่เนี่ย
เอ้า ไม่รู้พี่เอ๋ยบอกว่าพี่เอ๋ยอยากหาที่เงียบๆก็เลยพาพี่เอ๋ยมานั่งเงียบ
อ๋อคือเดี๋ยวนี้คือพาสาวอื่นนอกจากโซมาที่นี่แล้วใช่ปะ
ๆพี่เอ๋ย
ก็ผู้หญิงไหม
ไม่ใช่พี่เอ๋ยไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่เชื่อพี่เอ๋ยไม่ใช่ผู้หญิงเหรอขอดูหน่อยดิ
พี่เอ๋ยคุยกับอันนี้อยู่เพื่อนเขาข้างนอกอ่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ว่าไงหืม
เปล่าคิดถึงเฉยๆไม่ได้เจอหน้าเจอตาไม่ได้ยินเสียงตั้งหลายวัน
ทำงานทำการไปเร็ว งานบงงานบ้านอ่ะ
โอ้คือมาหาคือไล่อีกแล้ว
อะไรนี่คืออะไรงองแง
ไล่ด้วย ก็มาหาทำไมต้องไล่กันด้วย
<laughs> อันนี้คืออะไรลงรถ
ก็เห็นพูดก็เลยตอบเดี๋ยวนั่งบนรถมันเสียมารยาทอะ
<laughs> โอ้ my god
ทำอะไรมา
อยู่อู่เพิ่งซ่อมมาไม่ทำวันนี้ว่าง
ทำงานเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ทำไมสิ
เปล่า
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า
แปลก
คิดถึงไง
ๆหืม
คิดถึง
อืม อืม หืม แปลกๆนะ
ใช่พี่เนี่ยแปลกมากตอนเนี้ย
แปลกยังไงอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่านั่นก็ปกติ
ไม่รู้แปลกๆไม่อะดูแบบเหมือนมีอะไรปิดบังซ่อนอยู่
ไม่อะ เช่น
ไม่รู้ไงก็ดูแบบแปลก
อ้าว มันไม่ได้มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเลย
ๆเลย
เอ้าทำไมอ่ะ เรื่องปกติมากซอโซ่
เนี่ยแค่เรียกชื่อก็คือไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ยังไงอ่ะ
คือ
ไหนอะตรงไหนที่ว่าเปลี่ยนไป
ใครชื่อซอเหรอ
ซอโซ่ไง ก็โซ่ไง
ใครคือซอ
ไม่มีก็โซ่ไง
พี่กิ๊กใช่ปะชื่อซออะ
เอาเถอะวะถ้าจะมาหาเรื่องกันนะเอาเถอะวะ
บอกว่ามาหาเพราะว่าคิดถึงแต่พี่เนี่ยแบบแปลกๆไง
แล้วพี่แปลกยังไง
เหมือนมีอะไรไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเค
ไม่มี ฟังนะ
อะอะ
ไม่มี
ฮะ
เหมือนเดิม
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย เหมือนเดิม ทุกอย่าง
เหมือนเดิมเหรอ
เข้าใจไหม หา
เหมือนเดิม
ลูกโซ่
พี่เนี่ย
เมธานี
คิดถึงโซหรือเปล่า
คิดถึงโซ่
พี่เนี่ยรักโซไหม
รักโซ่
อะไรนะ
รักโซ่ ฮะทำไมอ่ะ
เปล่า อยากฟังเฉย
พอใจยัง
ๆครับ
โอเค โอเคหรือยัง
โอเค
โอเค ไปทำงานได้แล้วนะ
ว่าง
โอเค ไปได้ดูหลุมศพหน่อยมาจองดูสักหลุมหนึ่ง
อ๋ออยากนอนเหรอมาดิ
โอเค ไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแข็งแรง
โอ้โหกลายเป็นกุลสตรีเหล็กซะงั้นน่ะ
แข็งแรงมาก
ไหนดูสิหลุมไหน
หลุมนี้
หืม
หลุมนี้
เฮ้ยโสติงมันมาได้ไงอ่ะโสติงมันมาได้ไง
ชอบ ใหญ่ๆไม่รู้ว่าดิ
ฮะ
พี่ พี่โตน่าจะขับรถมาน่ะก็เลยมาได้ ใช่ใช่
ฆ่าทิ้ง
ฮะ
ไม่หรือว่าโสติงอะโสจะฆ่าโสติง
อะไรนะ อ๋อ
ชอบดึงกันอยู่สองคนนะไม่รู้เป็นไรโสติงอ่ะ
เอาเขาจีบกันไง
โอ้ อันนี้เราคือเรามาดูอะไร
เขาเขียนว่าอะไร เขาเขียนว่าอะไรนะ นัวเนียจีจ
อ่านไม่ออกี อ่ะฮะ
สาเหตุมรณะ จีบสาว ไปทั่วฮะ
อะไรนะ
ใช่ปะ มันเขียนเขาเขียนสาเหตุมรณะด้วยเหรอ
ไหนวะชื่อไม่มีชื่อพี่เลย
เนี่ย มีเนี่ย นัวเนียจีจีสาเหตุมรณะ
โอ้ ยมั่วซั่วไปหมดอยู่ๆก็
อยู่กับสาวบ่อยมากฮะ ใช่ปะ ที่เขาเขียนเงี้ย่
ไม่ใช
อ๋อเหรอโซอ่านผิดแน่เลย
โอ้อยู่กับสาวอะไรอ่ะ ก็อยู่ด้วยตลอดเพิ่งมาเนี่ยเห็นมาด้วยป่ะเนี่ย เอาหรือไม่จริง ไม่เอาแล้วถ้าคุยเรื่องนี้ไปเรื่องอื่นดีกว่า
จริงจริงจริง ไปไหน
เซ็ง ไปแล้ว
โอเค
เราจะไปไหนเนี่ยเราจะไปไหน
ไม่รู้ว่าไปวิ่งเล่นแหละ
ไม่ได้ทำอะไรวิ่งเล่นอ่ะ
ไม่รู้มันมีอะไรทำ
ใช่เหรอ
ครับ
เดินป่าปะล่ะ
ว่างเหรอ ถ้าว่างโซก็ได้สัก
ก็มาเหมือนเดิมมันก็ว่างแต่ดูก่อนต้องดูก่อน
โอเคครับ
แต่ก็อยากเดินแต่ก็ง่วงด้วย
ร้องง่วงนอนทั้งวันทั้งคืนร้องง่วงอยากจะพูด
ง่วงนอนก่อน ไปแล้วนะเดี๋ยวไปเล่นก่อนนะ
โอเค โอเคโอเค
โอเคโอเค
ครับ
ไปคนเดียวได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่คนเดียวได้
จริงหรือเปล่า
จริงแข็งแรงมาก
ใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใช่
โอเคแต่คืนนี้มีรางวัลพิเศษนะโอเคไหม
ครับ ไปนอนเลยได้ไหม เฮ้ยขอบอะไร
<laughs> โอเคนะ โอเค
ขอบอะไรโอเค
ไปแล้วมันทำให้กระชุ่มกระชวยหน่อยเข้าใจหรือเปล่า
อะไรนะ
มันทำให้แบบวันนี้กินพี่รู้แล้วพี่เป็นอะไร
เป็นอะไร
พี่รู้สึกแบบจืดชืดกับอารมณ์ตัวเองหมายถึงแบบว่าชีวิตตัวเองอะ วันนี้พี่ก็เลยต้มมาม่าไปสองซองแบบไม่ใส่อะไรเลย แล้วใส่น้ำน้อยๆอะแล้วซดแบบร้อนๆอะรู้สึกแบบตื่นตัวขึ้นมาทันทีหมายถึงแบบว่าตื่นขึ้นมา
เป็นไง อ๋อ
ดูแบบ รู้สึกแบบอยากเล่นเกมอะอืมคิดว่างั้นนะ
คือขาดมาม่า ดีละดีละไม่ต้องนอนเยอะละนอนหลายวันละ
มันก็เลยแบบ ตื่นขึ้นมาตาสว่างพิ้วเลยวันเนี้ยโอเค
ขอให้ตอนกลางคืนพิวกว่านี้นะ
โอเคโอเคไปแล้วนะ
โอเคครับ
แต่ถ้าเกิดเติมเต็มชีวิตได้นะมันก็คือย่างเนย เนื้อย่างนะใครที่ชอบกินเนื้อนะผมตอบโจทย์ได้เลยคือเนื้อย่าง แต่ก็ไปกินไม่ได้ <laughs> พ่อป่วย พ่อป่วยกินอะไรไม่ได้พ่อผมลำบากเลย
ใช่ถามพี่โต
จับได้คาหนังคาเขา
อะไรนะ จะโซ่กันให้ก็ได้
มาม่าพะแนงเนื้ออร่อยอยู่นะเอ้ยผมไม่เคยลองกินเนื้อ ผมก็เป็นนะ
ว่าไงครับ
จับได้คาหนังคาเขา
คาหนังคาเขาอะไรที่ผัวพี่เจส
คาหนังคาเขา
นี่ผัวพี่เจสคนข้างล่างผัว
คาหนังคาเขา
เออชื่ออะไรนะ พี่ของจินนี่อ่ะแล้วก็ข้างบนพี่ข่อย
คาหนังคาเขาเลย
จับไม่ได้นะอย่าจับได้นะ รู้หมดรู้จับไม่ได้ไง
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
รู้หมดแต่มันจับไม่ได้ได้ยินปะ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงจับไม่ได้
โอ้ ไปไม่ทันตอนกันบ้านอยู่เมื่อกี้
<laughs> คืออะไรอ่ะ ใช่เหรอรู้หมดแต่จับไม่ได้คืออะไรอ่ะ
รู้หมดแต่จับไม่ได้ค่อยเก็บยอดทีเดียวคืนเนี้ย
What happened <laughs> รู้หมดแต่จับไม่ได้ เฮ้ยมันแปลกๆเลย <laughs>